เรามาดูเนี่ยบางคนยังล็อกอยู่เลย สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆท่านไปปลดล็อกสมาคมทั้งหมดนะฮะแปดอย่างด้วยกันที่เราเนี่ยจะส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานเนี่ยจะปลดล็อกออกมายังไงได้บ้าง เพราะว่าบางคนก็ยังล็อกอยู่นะฮะยังไม่สามารถเข้าไปได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆหรือข้อมูลที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะวิธีการที่เราเนี่ยจะเปิดสมาคมทั้งหมดเนี่ยเปิดยังไงให้เรามาที่กระเป๋านะฮะแล้วเราก็มาที่กระเป๋าดำอันนี้เลย กดใช้ไปแล้วก็มาตรงนี้นะครับซึ่งเจ้าทั้งหมดเนี้ยแปดห้องอันเนี้ยถ้าเราจะเปิดมานะฮะมันก็จะมีข้อแม้อยู่นะหลายๆคนเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็จะเห็นมันล็อกอยู่เป็นบางห้องนะฮะวิธีการปลดล็อกอันแรกเลยนั่นก็คือศูนย์อาหารศูนย์อาหารเนี่ยเราจะปลดล็อกออกมาได้ก็คือเราต้องเลเวลเจ็ดสิบก่อนนะฮะแค่เราเลเวลเจ็ดสิบมันก็ปลดให้แล้วซึ่งศูนย์อาหารนะเราเอาสัตว์เข้าไปเนี่ยมันก็จะได้เข้าปั้นอันที่สองเนี่ยอันที่สองก็จะเป็นร้านอุปกรณ์นะฮะนั่นก็คือวิธีการปลดล็อกของมันเราจะต้องมีสัตว์เลเวลสี่สิบห้าก่อนนะฮะถึงจะเอาสัตว์เข้าไปในนี้ได้ เราก็จะสามารถปลดร้านอุปกรณ์อันนี้ได้นะฮะต่อไป คาฟ้าคอร์ปอเรชั่น <laughs> คาฟ้าคอปนั่นเองถ้าเราจะปลดบริษัทคาฟ้าอันนี้ได้เนี่ย เราจะต้องมีเลเวลเจ็ดสิบฮะแค่นั้นเองเราก็จะสามารถปลดล็อกอันนี้มาได้แล้ว ง่ายๆเลยฮะแค่เราเลเวลเจ็ดสิบนั่นเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่จะเอาเข้าไปลงไปได้นะฮะจะต้องมีเลเวลสี่สิบห้าก่อนเนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวลสี่สิบห้าถึงจะเอาเข้ามาในนี้ได้ถ้าต่ำกว่านั้นจะเอาลงมาในนี้ไม่ได้นะฮะ สมาคมสัตว์เลี้ยงถ้าเราจะปลดได้นะเราจะต้องมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยห้าตัว เออทั้งหมดเลยนะฮะห้าตัว แล้วก็สัตว์เนี่ยจะต้องเลเวลห้าสิบด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าความรู้สึกดีจะต้องระดับห้าหมายถึงว่าตัวที่เราใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับเอาแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ให้มันมีสัตว์เลเวลห้าสิบเออแล้วก็รู้สึกดีจะต้องระดับขั้นห้านะฮะค่าความรู้สึกดีตรงนี้ต้องขั้นห้าขึ้นไปความรู้สึกดีดูยังไงนั่นก็คือให้เราเนี่ยมาที่สัตว์เลี้ยงเรานะฮะแล้วเราก็เข้าไปที่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเขียนไว้เลยความรู้สึกดีเลเวลเจ็ดซึ่งของผมตอนนี้เป็นเวลเจ็ดแล้วนะฮะการที่จะเพิ่มความรู้สึกดีได้เราจะต้องลูบหัวมันแบบนี้ อ่าก็ลูบมันบ่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะฮะหมายถึงลูบหัวสัตว์เลี้ยงอย่าคิดลึก ถ้าเกิดเรารีบจริงๆเราก็ไปซื้อที่จับมันเนี่ยเอามาให้ของขวัญมันได้นะฮะอย่างเช่นเข้าไปที่หอยเหมือนเดิมเลยที่ผมเคยเอามาให้ดูนั่นเองซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะใช้กระดูกอ่าแล้วก็เอากระดูกมาให้มันเป็นการให้ของขวัญน้องนั่นแหละเออนี่นะฮะก็จะเป็นความรู้สึกดีเลเวลแปดแล้วประมาณนี้นะฮะการเพิ่มความรู้สึกดีนั่นเองแล้วก็ มีสัตว์ทั้งหมดห้าตัว ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องมีเลเวลห้าสิบแล้วก็ค่าความรู้สึกดีขั้นห้าแค่นั้นเองฮะเราก็สามารถปลดล็อกสมาคมสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะฮะก็จะใช้เยอะหน่อยต่อไปสมาคมอาหารนะฮะสมาคมอาหารเนี่ยเราจะปลดอันนี้ได้ก็ต่อเมื่อต้องทำอาหารให้เลเวลหกวิธีการทำอาหารนะฮะผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่ามันเปิด quest ตรงไหนเนี่ยในการทำอาหารผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะฮะอยู่ใต้ description นี้เลยเราก็สามารถไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะฮะแล้วก็ไปดูข้อมูลเอาซึ่งในการทำอาหารเนี่ยเราจะต้องไปเปิด quest มันก่อนนะเมื่อเราเปิด quest มาแล้วให้เราเข้าไปดูนะในคู่มือนักผจญภัย มันจะอยู่ตรงนี้นะอันที่ห้าก็จะเป็นรูปพ่อครัวตรงนี้ เราจะต้องทำการทำอาหารตรงเนี้ยให้เลเวลหกขึ้นไปแล้วก็ทำอาหารไปเรื่อยๆฮะทำให้ทุกเมนูเนี่ยรับรองงั้นเดี๋ยวมันก็หก <laughs> ง่ายๆก็คือไม่ต้องทำให้มันสำเร็จก็ได้เอาแค่ว่ามันปลดล็อกออกมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันก็หกฮะเราก็ทำอัพขั้นมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คลิปการทำอาหารเนี่ยข้อมูลในการทำอาหารผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะใต้ description ก็สามารถไปดูกันได้นะฮะก็เราสามารถปลดล็อกสมาคมอาหารได้ด้วยการทำอาหารให้เลเวลหกนั่นเองต่อไป Smile Assistant นะฮะนั่นก็คือให้เราเนี่ยเอาประดับมายัดสมุดแค่นั้นเองฮะวิธีการเอาประดับมายัดสมุดนั่นก็คือให้เราเนี่ยไปที่คู่มือนักผจญภัยตรงนี้นะฮะแล้วเราก็มาที่ตรงนี้เลยกดไปที่ตรงนี้ฮะเครื่องประดับศีรษะทั้งหมดเนี่ยเราก็เอาเข้ามาใส่นะฮะก็ไปทำคราฟมาเออทำเครื่องประดับศีรษะตรงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดเราจะปลดล็อกอันนี้อย่างเช่นอันนี้ซื้อก็ได้อ่ะลองซื้อให้ดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ผลิตมาเลยนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เอาที่เราผลิตเนี่ยเอามายัดลงไว้ในสมุดแบบนี้นี่ก็จะปลดล็อก status มาด้วยนะฮะแล้วก็แล้วเราก็เก็บเข้าไปในนี้เลยแค่นี้เองฮะเราก็จะสามารถปลดล็อก Smile Assistant ได้แล้วนะครับเราก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้แล้วบ้านกิวบ้านกิวเราจะปลดล็อกออกมาได้ยังไงนั่นก็คือให้เราเนี่ยมีสมุดนักผจญภัยของเรานะฮะเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปเราก็สามารถปลดบ้านกิวตรงนี้ได้นะฮะก็ประมาณนี้ตรงนี้เลเวลนักผจญภัยของเราเนี่ยจะต้องมีเลเวลยี่สิบห้านะฮะเราก็จะสามารถปลดบ้านกิวออกมาได้นั่นเองต่อไป arena arena ก็จะเป็น class D นั่นก็คือสมุดนักผจญภัยเราเลเวลสามสิบนั่นเองแล้วก็สามารถปลดล็อกบ้าน arena อันนี้ได้สมุดนักผจญภัยก็เหมือนเดิมฮะคู่มือนักผจญภัยตรงเนี้ยต้องมีเลเวลสามสิบหรือง่ายๆก็คือเป็น class D ได้แล้วนะฮะถ้าเกิดใครทำ quest เสร็จก็น่าจะประมาณ class D แต่ว่าเอาแค่เลเวลมันก็ได้นะมันก็สามารถปลดออกมาได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะเพราะว่าตุนเอาไว้เยอะขนาดนี้ <laughs> ร้านอุปกรณ์นะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะฮะสำหรับร้านอุปกรณ์ก็กดไปเลยนะครับเก้าสิบแปดกล่องได้อะไรบ้างดูฟึบ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารในการบัฟนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสตงสเต็งอะไรพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับในการกินอะไรพวกเนี้ยเออก็จะได้มานะฮะ พวกที่เป็นบัฟต่างๆเออประมาณนั้น ต่อไปนะฮะนั่นก็คือสมาคมสัตว์เลี้ยงนะฮะ เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้ตามนี้เลย นี่ฮะ สมาคมสัตว์เลี้ยงก็จะได้เป็นหอยนะฮะ ก็คือมันสามารถเอาไปซื้ออุปกรณ์จับสัตว์ได้นะฮะ ต่อไปกล่องสมาคมอาหารเมื่อเปิดออกมาแล้วส่วนมากก็จะได้แบบนี้เลยฮะ ก็จะได้เป็นวัตถุดิบในการเอาไปทำอาหาร ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องการทำอาหารเนี่ยก็เอามาลงตรงนี้ได้นะฮะ ต่อไป Smile Assistant นะฮะ นั่นก็คือเจ้าเหรียญแดงอันนี้ที่เอาไว้กดออฟเมลนั่นเองนะฮะ และสำหรับอีกสี่อันนะฮะนี่ก็คือเช่นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารเราก็จะได้ข้าวปั้นนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็สามารถรับได้ แล้วก็คาฟ้านะฮะคาฟ้าคอร์ปอเรชั่นใช่ไหม <laughs> เออ ก็กดรับเข้าไปดูนะฮะ ของที่จะได้ก็คือเป็นพวกแบบวัตถุดิบในการ craft ของ craft อาวุธอะไรพวกนี้แล้วก็พวกสีผมนะฮะ ส่วนห้องกิวเรามาดูนะห้องกิวเราจะได้อะไรบ้าง นี่ฮะห้องกิวก็จะได้ Honor Proof ที่เราไปลง Guild War แล้วเราก็ได้เหรียญมานี้มานั่นแหละในการฆ่าคนนะฮะ ส่วน arena ก็คือเหรียญอันนี้ก็คือในการลง หกหก นั่นเองเออเราก็จะได้มานะฮะ และนี่ก็คือข้อมูลในการเปิดสมาคมทั้งหมดนะฮะของเกมนี้นั่นเองก็จะมีทั้งหมด แปด สมาคมด้วยกันสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยใครติดตรงไหนหรืออยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะฮะเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ก็จะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงกันอีกครั้งหนึ่งก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจ และก็จะได้ไม่พลาดทริคดีๆหรือข้อมูลที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน